สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะเจลก็มีของนะคะที่เจลจั่วหัวไว้เลยว่าเจลเพิ่งจะซื้อมานะคะเป็นนี่ค่ะ Sola BB Primer นะคะจาก 7-Eleven ค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเจลเห็นเขาขายมานานแล้วนะคะแต่ว่าคือมีน้องคนนึงเนี่ยเขา inbox มาในแฟนเพจของเจลเองแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยพี่เจลลองดูอันนี้สิแล้วก็แบบลองมาถามว่าแบบอยากรู้ว่าผิวคล้ำเนี่ยใช้แล้วมันโอเคหรือเปล่าเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยเจลก็เลยไปแอบดูมานะแล้วก็ลองซื้อมาราคาอยู่ที่49 บาทค่ะสำหรับ primer ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเขาบอกว่าเป็น Sola BB Primer ผสมสารกันแดดนะคะเป็น SPF 50 PA บวกบวก2บวกเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์รองพื้นก็เลยงงว่าคือตัวข้างหลังเขาเขียนว่าเป็น primer แต่ว่าตัวคำบรรยายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์รองพื้นสรุปคือมันเป็นรองพื้นหรือว่าเป็น primer อันนี้เจลไม่แน่ใจแต่ว่ามันอาจจะเหมือนแบบทำให้เวลาแต่งหน้าเนี่ยมันแต่งง่ายขึ้นก็คือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ใช้แป้งแล้วก็จบอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือความเห็นของเจลล้วนๆเลยนะเจลไม่ได้ search ข้อมูลอะไรจากอินเทอร์เน็ตเลยนะแล้วก็แบบอยากรู้ว่าตัวนี้มันใช้ดีหรือเปล่าเนาะเพราะเขาบอกว่ามีสรรพคุณในการที่ช่วยปกปิดรูขุมขนควบคุมความมันแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะเอาล่ะอันนี้นะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นขั้นตอนลัดสำหรับการเตรียมผิวอ๋อเหมือนแบบทำให้พอทาลงไปเนี่ยก็เหมือนแบบทำให้หน้าเรา bright ขึ้นแล้วก็มีความปกปิดรอยดำริ้วรอยอะไรต่างๆเนาะที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ก็จะแบบช่วยลดความมันปกปิดรูขุมขนด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันซึ่งวันนี้เนี่ยเจอก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นพัฟซิลิโคนนะคะจาก Daiso ราคา60 บาทค่ะซึ่งพัฟตัวนี้เนี่ยเจอก็บังเอิญเห็นเหมือนกันเนาะเพราะว่าเฮ้ยอยากลองอ่ะแล้วก็ราคามันถูกมากก็เลยเฮ้ยสอยมาเลยแล้วกันว่ามันเป็นพัฟซิลิโคนที่แบบราคาไม่แพงเลยก็เลยคิดว่าจะรีวิว2ตัวนี้คู่กันค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเจลลองแกะซองอันนี้ก่อนเนาะดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะตัวนี้เขามีเหมือนแบบเหมือนเราฉีกออกมาได้เลยนะไม่ต้องใช้กรรไกรแต่ว่าฉีกออกยากอะเจลว่าใช้กรรไกรดีกว่าคือถ้าหลายคนเนี่ยเห็นแบบรีวิวตัวนี้ในคลิปอื่นแล้วแบบอยากแนะนำเจลว่าเฮ้ยเจลใช้ถูกวิธีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองบอกกันมาได้นะในคอมเมนต์ซึ่งเจลไม่รู้เลยเพราะว่าเจลไม่ได้หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะไรเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเลยนะคะทำไมมันมีแต่แบบฟองอากาศล่ะไม่ขึ้นมาเลยสงสัยต้องตัดเพิ่มนะ อ๋อมันจะออกมาตามรูตรงนี้อุ๊ย มันไอเนี่ยมันทะลักออกมาตายแล้ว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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูเนื้อตรงนี้ มันก็จะเป็นเนื้อแบบเหลวๆนะน้ำเจลไม่น่าบีบออกมาเลยเมื่อกี้โอ้ยตายแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวเราลองแต้มตรงไหนดีล่ะแต้มหลังมือก่อนละกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยบีบออกมาเพิ่มเอาใช้ตรงหลังมือก่อน มันจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างขาวนะพอทาไปที่มือเจลเนี่ยแขนเจลเนี่ยโทษทีค่ะทาไปที่แขนเจลเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้ขาวอะแกมันแบบมันกลืนไปกับผิวเลยนะอันนี้ Amazing มากดูดิ มันกระจ่างขึ้นนะเห็นปะแต่ต้องแบบทาให้เนียนๆหน่อยมันไม่วอกอะดูดิเฮ้ยโอเคเลยอันนี้ชอบเดี๋ยวเราลองทาที่หน้ากันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเจลจะเอาอันนี้ของ Daiso ทำการเกลี่ยนะคะอันนี้พัฟซิลิโคน เอาของเดิมเกลี่ยเสียดายอ่ะดูเลอะเทอะมากเลยตอนนี้เอาล่ะเจลใช้พัฟซิลิโคนอันนี้นะคะ ทำการ tap เอาครึ่งหน้าก่อนเนาะจะได้เปรียบเทียบดูความแตกต่าง คือจะรีวิวอะไรก่อนดีเอารีวิวอันนี้แล้วก็พัฟซิลิโคนไปด้วยคือซิลิโคนของ Daiso เนี่ยจากที่ลองเมื่อกี้ก็ให้ความรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็ดูนุ่มมือดีนะคะเกลี่ยโอเคเลยอะแล้วก็เก็บตรงซอกซอนที่เป็นแบบซอกจมูกใต้คางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาละค่ะเจลก็ลง Sola BB Primer เสร็จแล้วนะคะก็คือข้างนี้คือข้างที่ลงแต่ก็ข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ลงนะคะเอาความรู้สึกของ Sola BB Primer ก่อนนะคือตอนแรกที่เห็นเนี่ยเนื้อมันเป็นเนื้อสีแบบค่อนข้างขาวก็เลยมีความกังวลว่ามันจะเข้ากับสีผิวที่เป็นสีผิว NC 40-12 อย่างเจลได้ไหมก็หลังจากที่ทาเนี่ยเอาเรื่องของที่เขาบอกว่าปกปิดรูขุมขนก่อนก็ปกปิดได้ประมาณหนึ่งนะค่อนข้างดีใช้แทนรองพื้นได้เป็นอารมณ์เหมือนแบบ บีบีครีมอะไรประมาณนี้แล้วก็พอลองสัมผัสใบหน้าเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเรียบเนียนมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้หน้าดูกระจ่างมากขึ้นเนาะส่วนในเรื่องของสีผิวเนี่ยอันนี้จะบอกว่ายังไงดีล่ะมันก็ขาวกว่าผิวประมาณเฉดหนึ่งนะแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้หน้ามันวอกอะคือมันเป็นการปรับสภาพผิวมากกว่าที่ทำให้หน้าเราดูแบบขาวขึ้นอ่ะเดี๋ยวเจจะลองทางหน้าดูนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะส่วนไอตัวที่มันเป็นพัฟซิลิโคน60 บาทของ Daiso เนี่ยอันนี้เจลถือว่าดีมากเลยนะแล้วก็ลองแบบบีบพับยุบๆอย่างเงี้ยคือมันเข้าซอกซอนได้ดีมากแล้วก็พับเกลี่ยง่ายมากอ่ะอันนี้เจลชอบเลย60 บาทเท่านั้นเองลองไปหาดูได้นะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองลงทางหน้ากันดีกว่านะคะว่ามันจะวอกแบบทางหน้าเลยหรือเปล่านะ ข้างนี้เดี๋ยวเจลขอใช้มือแล้วกันนะดูความแตกต่างระหว่างการใช้มือกับการใช้พัฟซิลิโคนนะคะ คือจริงๆอาจจะต้องใช้แค่นิดเดียวพอแต่คือพอดีว่าเจลแบบดันบีบข้างหน้าซึ่งมันแบบทำให้แบบทะลักออกมา <laughs> เสียดายอ่ะ เอาละค่ะเจลก็ลงตัว primer BB ตัวนี้ทางหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เอาเป็นความรู้สึกที่เจลรู้สึกเลยคือ ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันจะวอกแล้วมันก็ทำให้หน้าเราดูแบบขาวมากๆเลยแต่พอแบบเราลองทาไปแล้วเนี่ยมันคือเหมือนเป็นการปรับสภาพผิวนะคะ ปรับใบหน้าให้เราดูแบบกระจ่างมากขึ้นอ่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเจลว่าโอเคเลยแล้วสำหรับ BB Primer ของ Sola นี้นะคะ ส่วนตัวเนี่ยเจลให้รอดค่ะ เรามาดูสรรพคุณกันทีละอย่างเลยเนาะในเรื่องของที่เขาบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้ผิวเรียบเนียนอันนี้เจลโอเคเลย ก็ทำให้ผิวดูเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไร้ความมันอันนี้จริง ๆ เพราะว่าพอทาลงไปเนี่ยมันทำให้เหมือนแบบหน้าเรา matte มากยิ่งขึ้นก็อันนี้โอเคนะ แล้วก็ไร้รูขุมขนอันนี้ก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับเราใช้ primer เท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าหยวนๆได้เวลาที่เรารีบๆอะไรเงี้ยใช้ตัวนี้ก็จบเลยก็โอเคนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นการปกปิด อันนี้เจลว่ายังไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะ อันนี้ส่วนตัวมันยังมีแบบรอยแต่เจลว่ามันโอเคมากเลยสำหรับวันที่เราต้องการแต่งหน้าแบบใสๆดูแบบให้มันดู fresh ดูกระจ่างอะไรเงี้ยเจลว่าเฮ้ยโอเคเลย ก็ไม่ทำให้หน้าดูวอกเกินไป คือมันยังแบบมีความพอดีอะใช้ไปมันก็ดูกลืนไปกับผิวมากเลยนะ อันนี้สีผิวคล้ำเจลว่าใช้ได้แล้วก็รอดค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเจลขอจบการรีวิวประมาณนี้เนาะ เจลก็ทำเป็นคลิปสั้นๆนะสำหรับการรีวิว SOLA BB Primer นะคะผสมสารกันแดดแล้วก็ตัวอันนี้นะคะ ที่เป็นพัฟซิลิโคนของ Daiso 60 บาทค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปเจลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ และเจลก็มีแฟนเพจนะคะ ชื่อว่า Jell Story นะคะ มีเว็บไซต์ด้วยนะคะ ชื่อว่า www.jellstory.com นะคะ ก็ตามเข้าไปอ่านบทความอะไรความรู้เรื่องความงาม แล้วก็ท่องเที่ยวอะไรของเจลได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจลขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย